Wi-Fi บ้านพี่มีปัญหาใช่ไหมครับเนี่ย
มันแย่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วดูหนังโป๊ไม่ได้เลย
เป็นเพราะมันเก่าแล้วหรือเปล่าฮะ
งั้นเดี๋ยวผมตรวจสอบให้
โอเคจัดไปช่าง
โอ้โหเก่าขนาดนี้มันเจ๊งไปตั้งนานแล้วคุณผู้หญิง
โอเคงั้นก็เปลี่ยนเครื่องให้ฉันหน่อยแล้วกันนะ
เสียงเมียคุณตอแหลมากเปลี่ยนเมียดีกว่ามั้งเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีเลย
เออได้สิเปลี่ยนเลย
ฉันก็อยากไปดูซีรีส์ด้วยเหมือนกัน
โอเคครับเดี๋ยวผมจะรีบเปลี่ยนให้เลยเออเปลี่ยนเกมเอ้ยเปลี่ยนเครื่องเรียบร้อยแล้ว
ไวใช้ได้เลยนะคะเนี่ยแล้วไม่รับเงินเหรอคะ
โอ้โหเป็นบริการฟรีนะครับพอดีมันติดกับสัญญาอยู่แล้ว
อืม
ลาแล้วครับ
อืมโอเคค่ะขอบคุณมาก
แม่ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับที่ใช้บริการบริษัทนี้เนี่ยฟรีซะด้วย
หยุดก่อนค่ะช่าง
เฮียแล้วไงเออครับผมว่ายังไงคุณผู้หญิง
ไอ้เครื่อง Wi-Fi บ้านนี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
เออเออวะ
เครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับผมยิ่งใหญ่ยิ่งสเปคแรงยิ่ง Wi-Fi กระฉูดเลยครับ
แม่ยิ่งออกมาใหม่ก็ยิ่งใหญ่ขึ้นแบบนี้แหละจ้ะที่รักใหญ่ยาวเหมือนของผมไงเล่า
อืม อืมแต่ฉันคิดว่ามันเหมือนเครื่องเกมเลยนะ
เออเออไม่ใช่เครื่องเกมหรอกจ้ามันก็แค่เราเตอร์เน็ตแค่นั้นเองอะคุณผู้หญิงนี่ตลกนะครับเนี่ย
อ่ะกลับมาแล้วครับพ่อ
เฮียแล้วไง
อืมสวัสดีจ้าลูก
โอ้โหนี่มันเครื่อง พี เอส
อะไรนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่คือ พี เอส ใช่แล้ว
ใช่แล้วมันคือเออเครื่อง พี เอส เอ่อย่อมาจากปาด speed แรงเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับคุณผู้หญิงใช่แล้วมันเป็นรุ่นใหม่ของเราเตอร์
แล้วลูกรู้ชื่อมาได้ยังไง
เฮ้ยไม่ได้ค่าขนมแน่
อ่าผมเรียนที่โรงเรียนมาครับ
เฮ้ย
โรงเรียนมีสอนเรื่อง Wi-Fi ด้วยเหรอ
อ่ามันเป็นหลักสูตรพื้นฐานเลยครับแม่สอนเรื่องอ่าไวไฟนั่นดียังไงในบ้านเรา
โคตรจะไม่เนียน
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไมลูกตื่นเต้นจังเนี่ย
โถโถคุณลูกก็กลับมาได้เหนื่อยนะคุณนี่มีปัญหากับเราเตอร์ตัวนี้จริงๆเลยนะ
ถ้าไม่มีอะไรผมขอกลับก่อนแล้วกันนะ
ผมก็ออกไปหาอะไรกินนะครับ
ฮัลโหลพี่ผัวฉันซื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี เอส มาใหม่เป็นเราเตอร์นะพี่รู้จักไหม
เราเตอร์พี
ฮะ
เอส เหรอ พี เอส พี เอส อ๋อ PlayStation ใช่ไหมอ๋อไอ้นั่นนี่เองไอ้นั่นนี่เอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลพี่เคยเออไม่ได้เจอกันนานนะครับพี่เออพอดี
อะไรของคุณเนี่ยฮะ
นายซื้อพี
เออเออใช่แล้วพี่เออปาสปีดใช่ไหมพี่ปาสปีดไงพี่ปาสปาสปีดกูจะบอกเมียมึงว่าตีหลี
เอสมาเหรอ อ๋อใช่ ปาสปีดใช่แล้วใช่แล้วพี่จำได้เป็นเราเตอร์มาใหม่เลยใช่ไหม
เออเครื่องนั้นแหละพี่เครื่องนั้นแหละ ใช่ใช่ใช่พี่ไอ้ปาสปีดใช่ไหมพี่
ใช่ไอ้ปาสปีดนั่นแหละ
มีพิรุธนะพี่สรุปเครื่องนี้คืออะไร
โทษทีเมียพี่คลอดลูกพี่พาเปียไปคลอดลูกก่อนนะไปแล้ว
มึงเป็นหมันอีควายอีก้อโอ้ยเวนไอ้ แม่งแล้วจะยอมรับไหม
เออ
ว่ามันคืออะไร
จะบอก
บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ไปตรงๆชีวิตคงบัดซบ
สาม สอง
อ้าวปีเตอร์ทำอะไรอยู่วะเพื่อนอ๋อโทษทีพอดีบ้านฉันยุ่งอยู่นะ
เดี๋ยวนะ
นี่บ้านนายมี PlayStation ด้วยแล้ววะโอ้โห my god นี่มันเล่นเกม
เหี้ยแล้วไง
โฟร์ เคได้ด้วยว้า
โอ้
วนี่เล่นตัวโปเลยแล้ววะเพื่อนแม่โอ้โหตัวสุดขนาดนี้โอ้โหพ่อนายนี่ใจดีจริงๆเลย
เออ
แล้วยังได้ข่าวว่ามันรองรับ วี อาร์ อีกด้วยโอ้โหแบบนี้ก็ดูหนังโป๊สบายเลยดิเพื่อน ผมขอยืมได้แป๊บนึงได้ไหมครับคุณแม่ครับ
เฮ้ย
คุณแม่ครับฮัลโหล
เฮ้ย
ฮัลโหลคุณแม่เจ้าเข้าแล้วโอ้โหลากทรงที่โห
ให้เสียงภาคโดยฮาเกต